สวัสดีครับ วันนี้ผมชัชวาลนะครับ ก็ขึ้นมาดูสวนสับปะรด ที่ท่างมนะครับ แถวน้ำตกตะโตนนะครับเขต ที่ท่องเที่ยวของชัยภูมินะครับ น้ำตกตะตูน แต่วันนี้มาดูสวนสับปะรดครับ นะครับ ที่ปลูกไว้ถึงท่างมนะครับ สวยมากนะครับกำลังเกิดหัวนะครับ กำลังหัวกำลังสวยๆนะครับ สับปะรด ที่ นี่ครับทำธุรกิจไปด้วยนะครับทำ มีตังแล้วก็ซื้อสวนไว้นะครับสวนสับปะรดชัยภูมินะครับ นี่ครับ หัวกำลังเกิดนะครับ หัวสับปะรดนะครับ นะครับ หัวสวยๆครับ สวยมากนะครับ มาสักเดือนสองเดือน เดือนครึ่งๆก็ เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับเอาขายนะครับ สับปะรดหวานมากนะครับ ของเราก็จะมี การเกษตรด้วยนะครับปุ๋ยใช้ปุ๋ยหกสามสามนะครับ สวนนะครับ ทำธุรกิจแล้วก็มีตังนะครับ ซื้อสวนทิ้งไว้นะครับ แถวท่างมนะครับยี่สิบกว่าไร่นะครับ หัวสับปะรด สังเกตนะครับ หัวก็ได้เรียกกันเลยนะครับ ทั้ง ทั้งสับปะรดทั้งยางนะครับ มีครบหมดเลยนะครับ ยางก็อยู่ข้างบนนะครับ ชุดยางนะครับ ข้างบนสวนนะครับ อ้อมสวนสวนสวนสับปะรดนะครับสวนสับปะรดก็มีหลายสวนนะครับ นี่ ถึงภูเขาเลยนะครับ เนี่ยเขตนะครับเขต เขต ไต่ท่างมนะครับ ขึ้นมาถึงภูเขาเลยนะครับ บนภู บนภูเขาเลยนะครับ นะครับ วิวสวยมากนะครับ ครับ สามารถมาเยี่ยมชมได้นะครับ อากาศดีดีนะครับ นี่ครับกลับมาบ้านเกิดนะครับ มาดูสวนแล้วอากาศดีดีนะครับ อยู่กรุงเทพก็ทำธุรกิจนะครับ แต่มาทำ แล้วเราก็ มาดูสวนสับปะรดนะครับ สวยมากๆครับ โอเคนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ ผมชัชวาลก็ขอแบ่งปัน อากาศดีๆนะครับ แถว น้ำตกตาตูนนะครับเขต ที่ท่องเที่ยวจังหวัดชัยภูมินะครับ ขึ้นมาข้างบนก็เป็นบ้านท่างมนะครับ ก็มาดูสวนนะครับ อากาศดีๆนะครับ น่าจะมันค้างนอนค้างแรมค้างเต็นท์เอาเต็นท์มานอน เอาบรรยากาศนะครับ บนบนภูเขาใหญ่เลยนะครับ ผมก็ขอแบ่งปันแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ